สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการสี่คนพาทัวร์
จะจ๋าค่ะ
ใบเตยค่ะ
มิวค่ะ
ฝ้ายค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ตำบลด่านเกวียนจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเป็น ชุมชนเครื่องปั้นดินเผาค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลย สวัสดีค่ะ คุณลุง คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อนายเมียนสินทะเลนะครับอดีตเป็นผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้พวกหนูจะมาถามคุณลุงเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผา มันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ คุณลุงช่วยเล่าให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อก่อนด่านเกวียนก็เรียกว่า จะทำสืบทอดมาจากชาวขาหรือกลุ่มชนชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง นะครับ ก็ ด่านเกวียนเนี่ยเกิดมาประมาณ400ปี ถามพ่อแกตอนคือก่อนที่พ่อแกจะเสียแล้วก็เลยสอบถามแกไว้ว่าประมาณ400กว่าปี ด่านเกวียนเนี่ยเดิมทีแรกเริ่มเดิมทีจะทำเครื่องปั้นดินเผาแค่ เครื่องใช้ในครัวเรือน ทำครกโอ่งอ่างกระถางไหรอฝนยา เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน พอเราทำเหลือใช้ปุ๊บ เราก็จะบรรทุกเกวียน เดินทางจาก ด่านเกวียนไปนางรองสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเป็นกองคาราวานเกวียนเพื่อเอาเครื่องปั้นดินเผานี่ ไปแลก ข้าวเปลือก เมื่อก่อนไม่มีการซื้อขายเป็นแค่แลกกัน ครับ ก็ เมื่อก่อนด่านเกวียนจะนิยมเผาดำหรือเผาแกร่งหรือเผาซุก จะเป็นส่วนใหญ่ ย้อนหลังไปประมาณเมื่อ47ปีที่แล้วเนี่ยด่านเกวียนไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจะต้องข้าม ไปด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านประมาณสัก2 กิโลเมตรเศษ คือแหล่งปั้นเนี่ยแหล่งปั้นจะอยู่ใกล้แหล่งดินแหล่งน้ำและก็แหล่งฟืน เตาจะเป็นเตาคุดมุดเป็นโพรงไปใต้จอมปลวก โรงปั้นจะมุงด้วย หญ้าคาหลังคาคลุมดิน ดินที่เรานำมาปั้นเนี่ยเกิดจาก ตะกอนดิน เกิดจากถูกชะล้างจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มาตามแม่น้ำเขาเรียกว่า ถึงปีน้ำหลากนะตะกอนดินมันจะถูกทับถมกันเป็น หลายร้อยปีอาจจะเป็นพันปี
คุณลุงพาพวกหนูไปดูวิธีการทำได้ไหมคะ
ก็ทำ ก็ปั้นตรงนี้แหละ
มีการผสมดินแล้วนำดินที่ผสมไปโม่เพื่อที่จะได้เป็นดินเหนียวที่นำไปปั้นค่ะ และนี่คือการขึ้นรูปนะคะ เป็นการนำดินเหนียวมาคลึงหรือมาตี แล้วนำไปขึ้นรูป เช่น กระถางหรือโอ่งนั่นเองค่ะ
ฟืนไม้ขนาดใหญ่ และเตาเผาเครื่องปั้นดินเผา การเผาก่อนที่จะเผาเราจะต้องทิ้งงานไว้ประมาณ1อาทิตย์ เพื่อที่จะให้งานแห้ง และรอชิ้นงานอื่นๆมารวมด้วยให้เต็มเตา หลังจากนั้นจะเป็นการกุเตาหรือการนำชิ้นงานที่ปั้นไว้ เข้าไปในเตาให้แน่น เพื่อที่จะไม่ให้ชิ้นงานแตกหัก และจะนำฟืนไม้มาจุดที่ปากเตา เพื่อทำการเผา
และนี่คือการทาสีเครื่องปั้นค่ะ เป็นการนำชิ้นงานที่เผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาลงสีตกแต่งเพื่อความสวยงามและขายออกสู่ท้องตลาดค่ะ